โอ้ย ไม่ต้องไปเล่นแล้ว ATV อ่ะ ไม่ต้องไปขับใส่หรอก ATV มันขับอยู่นาเฮานี่แหละ
ฮัลโหล
เอา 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 เอา
ฮะ ฮัลโหล
เออ เย็นดีว่ะ
ฮะ ฮัลโหล เอา เสียงไผ โอ้ ยัง ยายมางานศพนี่นะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว
โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ค่อยค่ำแล้ว ค่อยค่ำแล้ว โอ้ นี่เด้ ต้นมะข่อนี่ ผมนี่
เออ เออ
โอ้ แต่นี่เยอะมาก
ต้นมะข่อเขา
มะข่อหวานด้วยเนี่ย ต้นมะข่อหวานเนี่ย
แต่ยังว่าน้าน่ะสังพ่อใหญ่คำ น้าสังพ่อใหญ่คำเนี่ย นนเพียงน้าเพิ่น อันนี้น้าพ่อใหญ่นานเนี่ย น้าแม่ใหญ่ น้าแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สังแม่ใหญ่แป้เนี่ย เออ น้าสังพ่อใหญ่คำเนี่ย
เออ
ทั้งเนี่ยน้าสังพ่อใหญ่คำ
เออ ทั้งนี้เขาคนละเรื่องเลย
เออ
มากับข้าว เออ บรรยากาศทั้งน้าลุงทองงามกว่า
เออ